สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ
ต้องแนะนำตัวกันเนอะ
โอเค ผมคูเปอร์ครับ เอาสิ
เอ้าผมเหรอโอเค
ก็แนะนำตัว
แนะนำตัวสั้นจังอ่ะ
เอาครับ
ผมอะตอมนะครับณฐาภพเทียนจันทึกครับผม
ครับผมคูเปอร์พัฒน์สิทธิ์นะสงขลาครับ
character แต่ละคนรับบทเป็นอะไรลูก
ก็ของผมคูเปอร์นะครับรับบทเป็นกวางครับ character เนี่ยก็จะเป็นคนที่เป็นความมีความ perfectionist มีความเป๊ะด้วยความที่เขาเป็นคนดูแลศิลปินเนาะเป็นผู้จัดการเป็นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาจะต้องมีความเป๊ะมีความแม่นแล้วก็มีความแบบว่าทำอะไรต้องเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ
ครับส่วนของอะตอมนะครับก็จะรับบทเป็นธนูครับธนูเนี่ยจะเป็นคนดูแลที่อยู่ในโรงลิเกครับผมเป็นผู้ชายหามๆดิบๆเถื่อนๆเลยครับผมแล้วก็ เป็นคนพูดตรงๆครับแต่เป็นคนจริงใจครับผม
อืม
เป็นไงได้พอมาร่วมงานกันมันจะต้องคุยกันยังไงบ้างเพราะแต่ละคนก็มีประสบการณ์ในด้านของตัวเองมา
อ่า
ก็ต้องบอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆเพราะว่าคูเปอร์ก็มีประสบการณ์ของคูเปอร์แล้วเราก็มีประสบการณ์ของเรามันประสบการณ์ต่างกันเราก็แบบมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็
อ่า ใช่ใช่
ช่วยกันให้คำแนะนำครับผม
ซึ่งจริงๆจะบอกว่าเป็นความถนัดกันคนละด้านเนาะจากก่อนหน้านี้ที่เราทำมาแล้วพอมาเจอกันคือจะบอกเลยว่าดีใจดีใจที่แบบว่าเจออะตอมแล้วพอคุยกันแบบเออว่ะมันแบบมันคุยกันแล้วมันไปแบบไปในทางเดียวกันด้วยเพราะฉะนั้นก็คือเรื่องนี้สนุกแน่นอน
ใช่
จริงๆมันกดดันมาด้วยความที่เราเป็นรุ่นพี่ที่สุดในกอง
กดดันไหมรุ่นพี่
ผมรุ่นพี่เหรอครับ
ก็ถ้าน้องเขาน้องใหม่หมดเลย
เออเนี่ยก็น้องใหม่ไง
อ๋อเรารุ่นพี่
นี่น้องใหม่สวัสดี
ก็คือเราแก่กว่าน้องๆเขาที่เล่นนะลูก
ใช่
เขาหมายถึงเราแก่กว่า
เขาหมายถึงพี่คนเดียว
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
หมายถึงใครอ่ะ
เขาหมายถึงพี่คนเดียว
แป๊บนึงคุยกับกูไอ้ยคุยกับฉันไม่ได้คุยกันเอง แค่
เหรอ
เขา
บอกว่าเราเป็นรุ่นพี่ของน้องๆที่อยู่ในกอง
เขาหมายถึงเราสองคนอ่ะ
คำถามมันไม่ได้ยากเลยอะตอมคำถามมันไม่ได้ยาก ไม่ตอนนี้มันเออ ใครแก่กว่า ไม่ก็แก่ด้วยกันทั้งคู่
ก็
อุ้ย
แก่ด้วยกันทั้งคู่
อ่ะ สารภาพตรงนี้เลยเปอร์แก่สุดสวัสดีครับ คือก็คือจริงๆจริงๆจะบอกว่าไม่มีปัญหาครับเพราะว่า เราถือว่าเราแลกเปลี่ยน เราไม่มีช่องว่างระหว่างอายุเพราะว่าเราแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็ ผมเชื่อว่าในแต่ละช่วงวัยของคนอ่ะมันมีเสน่ห์และมีความน่ารักที่ต่างกันพอมาอยู่ด้วยกันเนี่ยเสน่ห์ตรงเนี้ยมันก็จะออกมามันทำให้แบบเติมสีสันในแต่ละช่วงวัย
อะตอมรอลิเกมาเป็นไง
ส่วนผมก็พร้อมที่จะแกล้งทุกคนในกองแล้วครับผมเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นรุ่นใหญ่ทั้งสองคนเนาะเราต้อง
ได้
แป๊บนึงอยู่ดีก็รับ
แกล้ง
แล้วมึงเถียงกันทำไมเมื่อกี้
<laughs> เป็นรุ่นใหญ่ใจต้องนิ่ง
แล้วพอมาเล่นด้วยกันมันต้องคุยกันยังไงบ้าง
ก็เราก็คุยกันประมาณนึงครับแล้วก็มีกิจกรรมร่วมกันเราจะมีการไป
อืม
train ที่ฟิตเนสแล้วก็
ใช่
ไปหากิจกรรมด้วยกันข้างนอกครับผม
ถ้ากิจกรรมมันต่างกันเลยนะ ของเขาชอบของเขาวอลเล่ของเราชอบไข่
ผมจะชอบเข้าฟิตเนสครับผมใช่ก็อาจจะมีสักวันที่ผมไปเล่นวอลเลย์กับคูเปอร์นะ
อ้าวก็ไม่แน่คือจะบอกเลยว่าเรื่องเนี้ยเราได้ทำอะไรในสิ่งที่
เราไม่เคยทำ
ทางเปอร์และอะตอมไม่เคยทำแล้วก็ทุกคนยังไม่เคยเห็นเป็นสิ่งที่เราอ่ะบางอย่างอ่ะเปอร์พูดเลยว่าเป็นสิ่งที่เราชื่นชอบอยู่แล้วอ่ะอย่างเช่นลิเกเนี่ย
อ่าฮะ
คือเปอร์อ่ะชอบอยู่แล้วลิเกแล้วก็อาจจะเป็นใน part อื่นๆของเรื่องอีก ซึ่งเราชอบอยู่แล้ว แต่เราอาจจะยังไม่เคยทำและทุกคนก็ยังไม่เคยเห็น เราต้องรอติดตามหลายอย่างหลายอย่างเลย ที่ทุกคนจะได้เห็นในสิ่งแปลกๆ ใหม่ๆ ที่คูเปอร์และตอมยังไม่เคยทำ
เราสองคนได้เล่นลิเกด้วยไหมอ่ะ
ต้องรอดู
ต้องลุ้นต้องลุ้นต้องลุ้น
ถ้ายิ้มขนาดนี้พี่ว่าเล่น
เราไม่ได้เป็นลิเก แต่ต้องลุ้นว่า เอ๊ะ จะมีหรือเปล่านะ เอ๊ะ หรือได้ใส่ชุดลิเก
ใช่
เอ๊ะใส่ไปทำอะไร
หรือว่าจะขโมยชุดลิเกหรือขโมยเงินหรือ
ก็ไม่แน่
อ๋อ
อันนี้ในชีวิตจริงด้วย เพราะว่าชุดลิเกราคาหลายบาท
อ๋อวาง
เราวางแผนไว้แล้ว
ขโมยชุดอันนี้ขโมยพวงมาลัย
<laughs> ใช่ครับ
โอ้โห
รอเลย
เออเรารวยตรงนี้นะ
แบ่งได้ไหม
เนี่ยตรงเนี้ยแถวแถวเนี้ยพวงมาลัยครับผม
รู้สึกไงบ้างว่าเพราะว่าซีรีส์วายการนำเอาลิเกมาอยู่ซีรีส์วายเรารู้สึกว่าเขาเปิดตลาดซีรีส์วาย
ส่วนตัวเปอร์นะครับ ดีใจเพราะว่าต้องบอกเลยว่าตอนเด็กๆเนี่ย เวลามีลิเกแถวบ้านอ่ะ เราจะเป็นแถวหน้าที่จะต้องอยู่ที่จะต้องรอดู แล้วพอยุคสมัยมันผลัดเปลี่ยนมาเนาะก็จะเป็นเดี๋ยวนี้ก็เป็นยุคของซีรีส์วายเพราะฉะนั้นน่ะการ mix วัฒนธรรมกับ mix culture ตอนเนี้ยมันเวลามัน
ครับ
mix กันแล้วอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็เราอยากให้วัฒนธรรมไทยเนี่ยไปกับกระแสนะตอนนี้ได้ด้วย
อืม
ซึ่ง ที่ตัดสินใจรับโปรเจกต์นี้เลยอะเพราะตรงนี้จริงๆ
อืม
เรารู้สึกอินแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากทำอยากให้ทุกคนได้เห็น ครับ
แล้วส่วนตัวผมนะครับผมก็คิดว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากด้วยความที่ ผมว่ามันเป็นซีรีส์ที่มีความแปลกใหม่มากๆเลยที่เอาลิเกมาผสมผสานกับซีรีส์วายแล้วด้วยตัวเราที่ไม่เคยเล่นซีรีส์ที่ต้องร้องต้องเต้นแล้วก็
เออ
มีตัวบทที่ไกลจากตัวเรามากมันเป็นอะไรที่ท้าทายมาก
ครับ
อืมในเรื่องนี้เรากังวลส่วนไหนเพราะหลายคนก็ต้องไปเรียนระนาดไปเรียนรำไปเรียนเรามีไปทำอะไรไหมหรือว่า มืออาชีพเข้าฉากได้เลยแล้วก็เริ่ม
พี่ว่าไง เรามืออาชีพปะ
มืออาชีพอยู่แล้วไม่ยากเลย
แต่ผมเหนื่อยเหนื่อยที่คุมคนนี้แหละครับ
อ่ะทำไมอ่ะ
เขาแบบเขากินจุมากเลยครับผมบอกว่าเออตัวเล็กๆหน่อยผมจะได้ดูตัวใหญ่
ประเด็นคือเทรนเนอร์เขาก็จะวาง plan แต่ละคนว่าทุกคนต้องกินอะไรเล่นยังไงเทรนเนอร์ว่าดุแล้วเนี่ย
อ่า
<laughs> นี่ดุกว่า
ทำไมอ่ะ
มันมีครั้งหนึ่งนั่งกินเปอร์เป็นคนชอบกินกินซดน้ำซุปอะไรเงี้ยกินเกาเหลาก็นั่งซดแล้วก็ซดใหญ่เลย ถ้าไม่หมดถ้วยถือว่าเรายังกินไม่หมด
อ่า
แล้วก็กินเนื้อหมดแล้วแล้วก็ซดซดซดใหญ่เลยนี่คว้าแขนปั๊บ หยุดพี่มันบวมมันมีแต่โซเดียม เราก็อึ้งไปแป๊บหนึ่ง ดุจังวะ
อะไรนะ
<laughs> ดุจังวะแต่เราก็แบบโอเคโอเค พอเผลอๆแป๊บนึงคือขออีกหน่อย
ก็คืออะตอมกังวลคือจะอุ้มเขาไม่ไหว
ใช่ครับ
จะยกเขาไม่ได้อย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวเขาตัวหนักเกินครับแล้วเขาเล่นวอลเลย์ด้วยเขาจะตบผมแรงหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
จริงๆในบทมันมีการยกกันเยอะไหม
เฮ้ย
อุ้มเขาอุ้มยก
ไม่จะบอกว่าเรื่องเนี้ย
ใช้ศัพท์ผิดเหรอ ใช้ศัพท์ผิดเหรอ
อ่ะพูดก็พูดเรื่องเนี้ยยกทั้งเรื่อง
เฮ้ย
แม่ยกแม่ยกแม่ยกทั้งเรื่อง
อ๋อ อ่ะแล้วตอนที่เราซ้อมยกเขาเราไหวไหมหมายถึงอุ้มเขาอะช้อนเขาไงอะตอมอะ
อุ้ยไหวครับสบายสบายครับผม
ไหววางจากเสียงไหว
หรือมันมีความกังวลก็คือเปลี่ยนให้คูเปอร์ยกเราแทนได้ไหม
ดูแน่นๆไหว
สลับกันยกครับ
เอาเหรอเออมันมีหลายยกใช่ไหมหมายถึงว่ายกหนึ่งยกสองยกสามอะไรเงี้
ใช่ครับ
ใช่เราเวลาเราทำงานเรามีหลายยกอยู่แล้วเปิดกลางหลังอะไรเงี้ย
ย นะ
ได้เห็นหลายยกแน่นอน แต่จะเป็นยกไหนไปว่ากันอีกที
อ่ะฝากคู่เรา
ครับ
ว่าเป็นยังไงบ้างฝากไปยกกับเรา
ฝากแม่ยกแล้วกัน ยกหรือยัง
โล่งจริง
ยกหรือยัง
ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อว่าซีรีส์นี้เขาลงทุนเนอะ
อ่ะ ถาม
ซีรีส์เขาลงทุนมีการบีบมาด้วยใส่ด้วยอ่ะ
มันมีเอฟเฟกต์อยู่แล้วเพราะบอกแล้วว่ายกจริง
ให้รู้เลยว่าไม่ได้แค่พูดเล่นๆอ่ะฝาก
<laughs> ยกจริง เพราะฉะนั้นก็ฝากแม่ยกเลยฝากแม่ยกแล้วก็ฝากมาหมีทุกคนนะครับว่าเดี๋ยวมาหมีกับแม่ยกเนี่ยจะต้องจับมือร่วมสมานฉันท์กันแล้วก็ฝากคูเปอร์กับอะตอมแล้วก็ฝากซีรีส์ขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอกด้วยนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้คือ
ครับ
ตื่นเต้นแน่นอนยกกันทั้งเรื่องแน่นอนครับ
อะตอมฝากให้ยกช่วยกันยก
ครับนอกจากจะเป็นพระเอกในหัวใจพระเอกแล้วนะครับก็อยากจะขอทุกคนเป็นพระเอกในหัวใจของทุกคนด้วยนะครับผมฝากด้วยนะครับ
นี่
เอาไปช่วยเชียร์กันช่วยกันยกนะ
ใช่ช่วยกันเชียร์ฝากทุกคนจริงๆช่วยกันยกหน่อยครับ